ปัญหา
ค่ะ
เป็นพลังที่ไม่เพียงพอต่อการที่เขาจะยอมรับ ไม่แค่ 2,000 คน
จุ๋มจิ๋ม
แค่ 4-5,000 คน มาเฮ้ย 30,000 เท่านั้นเองเห็นไหม
มาแล้วก็ ฝากเรื่องไว้ยื่นเรื่องไว้
ขนาด 30,000 ขนาด 30,000 100,000 เท่านั้นเอง
ค่ะ
เอา 200,000 เอา 200,000 เท่านั้นเองก็อีก60 กว่าล้านล่ะ
หายไปไหนล่ะ
หายไปไหนไอ้คุณมาเรียกร้องอะไรแค่ 2-3 แสน พวกผมได้คะแนนเสียงตั้ง12 ล้าน 15 ล้าน
15 ล้านอย่างนี้
ตั้งรัฐบาลด้วยความชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมาย
ใช่
มาโดยถูกต้องตามทำนองของธรรม
แต่รัฐธรรมนูญเป็นพิษ
แล้วคุณมาพูดอะไรพวกคุณแค่ 200,000
ค่ะ
เห็นไหม อย่างนี้เป็นต้นขนาดนั้นมันยังขนาด 200,000 นะมันยังอ้างอย่างนี้ได้อีก
อ้าวก็เขาก็อ้างได้เปรียบเทียบกับ12ล้าน 15ล้านของเขา
ถ้า ใช่ถูกต้องถ้าจะใช้อ้างอย่างนั้นก็ถูกของเขา
ใช่
เห็นไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นพลังอย่างนี้สู้ไปได้ไม่เพียงพอ
ค่ะ
เราจึงต้องหนึ่ง ข้อแรกเลย
ค่ะ
ต้องแก้ปัญหาเรื่องพลังของประชาชนให้มากเพียงพอ
ค่ะ
ตอนนี้คิดไม่ออก
อืม
ทำยังไงจึงจะได้เราคิดออกได้เพียงอะไรตอนนั้น
ค่ะ
คิดออกได้เพียงรูปแบบนโยบายธกส.
ใช่อันนั้นคือเกิดขึ้นจริงแล้วได้ผลแล้วด้วย
อ้าวธกส.นี่
เป็นผู้นำทางความคิดอยู่นะคะ
ธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
เป็นหนี้ลูกหนี้เรียกประชุมมานี่
ใช่
ต้องมานี่ถ้าไม่มาล่ะไม่มาแสดงว่าคุณไม่มีปัญหา พูดซ้ำอีก
ผ่อนผัน
ถ้าไม่มาแสดงว่าคุณไม่มีปัญหาเมื่อไม่มีปัญหาก็ดอกเบี้ยมาเงินต้นมาแต่ถ้ามาล่ะมาแสดงว่ามามีปัญหา
ก็ไม่ต้อง ใช่ ใช่ ผ่อนผันได้คุยกันเรามาคุยกันได้
ผ่อนผันได้ เงินต้นอย่าเพิ่งจ่ายก็ได้
อืม
จ่ายแต่ดอกเบี้ยเอาถ้างั้นเงินต้นก็
ค่ะ
รอได้ดอกเบี้ยก็ปีนี้ก็
อืม
รออีกก็ได้เห็นไหมผ่อนผันได้ก็มาไงคนมาได้ประโยชน์
ใช่
คนไม่มาล่ะก็ไม่เดือดร้อนก็ไม่ต้องได้ประโยชน์เราคิดได้เพียงรูปแบบธกส.
ค่ะ ค่ะ
แนวทางธกส.วิธีการธกส.เห็นไหม แต่อย่างไรก็ตามจะต้องแก้ปัญหาข้อหนึ่งนี้ให้ได้ด้วย
ค่ะพลังประชาชน
พลังประชาชนต้องมา
ต้องให้เพียงพอ
เรียกได้ง่ายๆก็คือว่าเราต้องไม่ทำเอง
ค่ะ
เราต้องไม่ทำให้ อย่ารับเหมาทำแทนอย่าทำแทนเขาอย่าคิดแทนเขา อย่าร้อนแทนเขา หม้อไม่ร้อน ฝาหม้ออย่าร้อน
ค่ะอืม
หม้อ
ค่ะ
ไม่ร้อน ฝาหม้อก็จงอย่าร้อน
ค่ะฝาหม้อจะไปร้อนได้ไงด้วยในความเป็นจริง
ทั้งที่ฝาหม้ อเนี่ยรู้ทุกข์รู้ยากรู้เดือดร้อนตื่นรู้ก่อนเพื่อนเข้าใจเรื่องราวก่อนเพื่อนเข้าใจดีกว่าเพื่อนแต่อย่าทำตัวร้อนกว่าหม้อ
ค่ะ อืม
หม้อมันจะต้องร้อน
ค่ะเราค่อยกระจายความร้อนขึ้นมาถึงฝา
เขมรภาษาเขมรแถวบ้านผมชนังมันกระเดากระเดาแต่กรูป
ค่ะ
หม้อหม้อหม้อชนัง
ค่ะ
ชนังมันกระเดา หม้อไม่ร้อน
ยังไม่ร้อน
ไอ้ฝาหม้อน่ะจงอย่าร้อน ร้อนอยู่ฝาหม้อรู้อยู่เข้าใจปัญหาก่อนเพื่อนมันต้องร้อนทำยังไงได้แต่ต้องอดทน
ค่ะ อืมใจร่มๆไว้ก่อน
ต้อง อย่าใจร้อนก่อนหม้อให้หม้อมันร้อนก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การต่อสู้จะต้องไม่รับเหมาทำแทน
ค่ะ
อย่าทำแทนประชาชนอย่าคิดแทนประชาชน ต้องให้ประชาชนร่วมคิดต้องให้ประชาชนร่วมรู้ต้องให้ประชาชนร่วมทำ
ค่ะ
แล้วต้องให้เขาทำเองอัตตหิอัตโนนาโถ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณไม่มาไม่เดือดร้อนก็นอนอยู่บ้านบอกเป็นยัง
อืม
แต่คุณที่มา ต้องได้รับการแก้ไข
ค่ะ
คุณที่มาต้องได้รับประโยชน์คุณที่มาเหมือนธกสไง
ใช่
ดอกก็รอได้
ผ่อนผันไป
เงินต้นก็รอได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มาจะต้องได้รับการแก้ไข ให้ทันที
ค่ะ
ให้ก่อนเพื่อนคนที่ไม่มาคอยทีหลังก็ได้
ก็รอไป
และถ้า5 ปียังแก้ไปถึงล่ะก็ทำยังไงได้ก็คุณไม่เคยเดือดร้อนนี่
ก็ไม่มาใช
เวลาเขาจะทำอะไรชวนคุณมาคุณไม่เคยมานี่เพราะฉะนั้นคุณก็รอไปก่อน5
่ ค่ะ
ปีถ้า10 ปีล่ะก็10 ปีก็จำเป็นเพราะคนอย่างคุณก็คนแบบนี้แหละ
ค่ะ
มันต้องให้เห็นอย่างนี้บ้าง
ต้องชัดเจน
คน มันถึงจะกระตือร้นมา
ใช่
แก้ปัญหาเรื่อง คนไม่มา
ค่ะ
และไม่ยอมทำเองไม่ยอมต่อสู้เอง
ก็ฝาหม้ออย่าเพิ่งรีบร้อนก่อนหม้อ
เพราะฉะนั้นเราฝาหม้อ
ค่ะ
จึงขอเรียกร้องฝาหม้อว่าต้องอดทน คอยให้หม้อมันร้อนซะก่อน
ค่ะ
คอยให้หม้อมันลุกขึ้นมาแก้ไขตนเองซะก่อนแล้วฝาหม้อก็พาเขาไป
อื
ร่วมเขาไปเดินกับเขาไปผลักดันเขาไป
ม ค่ะ
สนับสนุนเขาไปเพราะฉะนั้นฝาหม้อวิ่งไปร้อนคนเดียวระวังนะฝาหม้อจะปลิวคนเดียวแต่หม้อไม่ไปด้วย
หม้อไม่ไปด้วย หม้อยังอยู่ที่เดิม
หม้อยังอยู่ที่เดิม
ค่ะ
อันตรายมากตรงนี้
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาพักชมสิ่งน่าสนใจให้ตัวหม้อคุกรุ่นให้มาคุก่อนเผื่อจะมาร้อนพร้อมเราแล้วไปกับเราในช่วงที่ 2ของรายการใช่ค่ะงั้นพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงต่อไปของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ
อ้าวอ้าว อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวจะได้ปรองดองจะได้ปรองดอง
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะช่วงสุดท้ายของรายการต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมนะคะที่จะงดรับสายแสดงความคิดเห็นค่ะแต่ว่าท่านก็ยังร่วมแสดงความคิดเห็นกับคุณการุณสายงามได้ทาง SMS ที่หมายเลข 4890011 พิมพ์ 13 เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ 4890011 นะคะสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นได้อยู่ค่ะกลับมาพูดคุยกับคุณการุณกันต่อค่ะประเด็นเรื่องของปัญหา
ปัญหา
180,000 ล้านปัญหาที่เกิดขึ้น เราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้นำเป็นฝาหม้ออย่าร้อนก่อนหม้อ
หม้อ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะปลิวแต่ฝาหม้อยังอยู่ที่เตา
หม้อไม่ไป หม้ออยู่ที่เดิม ที่ผ่านมา
ค่ะ
ฝาหม้อร้อนตลอดเวลาตอนนี้
อ๋อตลอดเวลาใช่
ร้อนอยู่เรื่อย เราเคยพูดเรื่อง น้ำหมักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำหมักเนี่ยนะ
มีจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
ค่ะ
จุลินทรีย์มันจะมีจุลินทรีย์ดีเนี่ย 10%
ค่ะ
จุลินทรีย์ไม่ดี ตัวร้าย
ค่ะ
นะตัวพระกาฬ
อีก 10% ค่ะ
อีก 10% 80% ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ส่วนใหญ่นี้
ยังไม่ตัดสินใจ
พวกเป็นกลาง
ยังไม่ฝักใฝ่
<laughs> ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดคอยชำเลืองดู
ค่ะ
ฝ่ายไหนชนะเข้าไหนเข้าด้วย
อื
คือต้องไปอยู่กับฝ่ายชนะเท่านั้น
ม ค่ะ
และ ไม่ออกไปไหนไม่ทำไปไหนแต่มีความเห็น
ค่ะ ค่ะ
มีวิจารณ์พวกนี้จะวิจารณ์เก่งเหมือนกันนะ
โอ
จุลินทรีย์
้
80% เนี่ยนะจะเป็นจุลินทรีย์ที่มีคำวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ เก่ง
เก่งมากและมีความเห็นเก่งมากอีกเหมือนกัน
จะติก็เก่งจะชมก็เก่ง
ติก็เก่ง <laughs> ถูกต้อง
ค่ะ
เสนอก็เก่งค้านก็เก่งอีกต่างหาก
ค่ะ
แต่ว่าไม่ไปไม่ทำอะไร
ค่ะ
นะ
ยังไม่ฝักใฝ่
ก็ถ้าฝ่าย 10% ดีชนะ
ชนะ
ก็ดีนะเราจะได้อยู่ด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าฝ่าย
ไม่ด
10% ไม่ดีชนะ
ี ค่ะ
เราก็คงจะเดือดร้อนเนาะเราอาจจะต้องมีปัญหาเราคงจะทนทุกข์ทรมานอยู่กับฝ่ายไม่ชนะ
ค่ะ ใช่ฝ่ายไม่ดีค่ะ
ฝ่ายไม่ดี แต่ถ้าไม่เป็นไรถ้าเขาชนะฝ่ายไม่ดีชนะ
อืม
เราก็ทนอยู่กับเขา
เราก็เนียนๆไป
และบางทีเราอาจจะต้องเข้าข้างกับฝ่ายไม่ชนะ พอให้เขาอยู่ได้
ซึ่งเป็นฝ่ายดี
และก็เข้าข้างฝ่ายไม่ชนะนั่นแหละเข้าข้างฝ่ายชนะที่ไม่ดีไอ้ชั่วร้ายนั่นแหละแต่เราก็อาจจะต้องเข้าข้างเขาอยู่ข้างเขาเผื่อเขาจะได้ประโยชน์ให้เราบ้าง
ค่ะอืมอืม ค่ะ อ๋อ
ก็ยังดี
อันนี้รู้รักษาตัวรอด
แบบเป็นยอดดีเนี่ย
อื ม
พวก 80% เป็นพวกอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แบบจุลินทรีย์นะไม่ใช่คนไม่ใช่คนเนี่ย
ค่ะค่ะจุลินทรีย์จุลินทรีย์จ้ะ
ไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่คนไทยถ้ามันเจอ จุลินทรีย์แบบนี้นะ
อันนี้เราพูดถึงจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
น้ำหมักชีวภาพ
ชีน้ำหมักชีวภาพไม่ใช่ประเทศไทยนะ
ค่ะ
และไม่ใช่60กว่าล้านคนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเอาเรื่องจุลินทรีย์มาพูดคุยน้ำหมักชีวภาพ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมไปทำมาชาวนาเกษตรกร จากกรณีนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
กรณีนี้ก็เหมือนกันของประชาชนไทยนะครับอันนี้มาเทียบเคียงกัน เราได้ข้อแรกแล้วใช่ไหมเรื่องปัญหาของคนไม่มา
ค่ะ ใช่
ต้องแก้ปัญหา เพราะมันจะต้องมามากมากจนกระทั่งสามารถแก้ปัญหาได้
ค่ะ
สาเหตุ เพราะยุทธศาสตร์ของประชาชนคือยุทธศาสตร์ต่อสู้โดยสันติวิธี
ใช่ไม่มีอาวุธอืม
มือเปล่า อหิงสา นะครับด้วยความถูกต้องเป็นธรรมนี่ยุทธศาสตร์เมื่อยุทธศาสตร์มือเปล่า
ค่ะ
จะเอาชนะอำนาจรัฐจะเอาชนะการปกครองจะเอาชนะการบริหารราชการแผ่นดินได้จนกระทั่งเขายอมพ่ายแพ้ยอมสยบ นะจนกระทั่งปืนหรือกองทัพยอมฟังเสียงยอมเห็นด้วยยอมเข้าใจยอมรับรู้รู้ร้อนรู้หนาว ยอมมาร่วมยอมมาคิดยอมมาทำกับพี่น้องประชาชนได้เพราะฉะนั้นจะต้องมีจำนวนมากมากเพียงพอี
อาวุธไม่ม อำนาจไม่มีก็ต้องเอาพลังความมากของคนเนี่ยแหละเข้าสู้
ถูกต้อง ใช่ ของคนเข้าสู้วิธีการใจมากของคนเข้าสู้คือ
ค่ะ
ต้องให้หม้อร้อน
ค่ะ
ในขณะที่หม้อร้อนหม้อต้องอัตหิอัตโนนาโถต้องมาเองทำเองสู้เอง
อ๋อ
และหม้อจะมาเองทำเองสู้เองถ้าปล่อยให้มาธรรมชาติไม่มาเพราะอะไรเพราะมันพวก
อ้าว
80% ไง
อืมอืมอืมค่ะ
พวก 80% ไง
ที่ยังคอยดูอยู่
เพราะฉะนั้นต้องเรียกร้อง 80% มาคุณอยากเป็น 80% ก็บอกเป็นยังแต่ว่าถ้าได้รับผลประโยชน์ได้รับชัยชนะการต่อสู้ประสบผลสำเร็จแล้ว
ค่ะ
คุณที่ไม่มา ก็จงคอยได้รับการแก้ไขทีหลัง
ก็คอยอยู่อย่างนั้นก่อนค่ะ
คอยก่อน เพราะแก้ปัญหาให้คนที่เขาเดือดร้อนจริงที่เขามาเองมาสู้เองมาทำเองคือหม้อที่ร้อน
ที่เขามา ค่ะ
แก้ปัญหาให้หม้อที่ร้อนก่อน
ค่ะ
หม้อที่ไม่ยอมร้อนอีกชั่วนาตาปีไม่เคยรู้จักร้อนรู้จักหนาวก็จงอยู่ไปก่อน
ค่ะ
ได้รับการแก้ไขเหมือนกันแต่ทีหลังก็แล้วกัน
ค่ะ
จนกว่าจะแก้ปัญหาหม้อที่ร้อนก่อน ต้องแก้ปัญหาข้อหนึ่งนี้ให้ได้แก้ให้ตก
เรื่องจำนวนคน
จำนวนคนต่อไปครับ ปัญหาทั้งหมดทั้งปวงนี่นะครับ
ค่ะ
เอาสามเหลี่ยมมาดูสิเมื่อ ช่วงแรก
สามเหลี่ยมค่ะภาพสามเหลี่ยม
เราเอาสามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยม ตอนนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหม
ลายสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมโอ้โหเต็มไปหมดทั้งแผ่นเลย
สามเหลี่ยมแต่ละสามเหลี่ยมเป็นตัวแทนของปัญหา
ปัญหา
ที่ทึบๆอยู่ข้างบนไม่ว่าจะสีเหลืองหรือว่าจะเป็นสีน้ำเงินคือผู้นำ
ผู้นำคือตัวแกน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวแกนตัวนำสุดเห็นไหม ต่างคนต่างไปต่างคนต่างทำต่างคนต่างสู้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนี้สุดท้ายพอจะมาพูดเรื่องปรองดองเราจู่หัวตอนแรกเห็นไหม
ใช่
บอกว่าที่พูดเรื่องปรองดองปรองดองแก้กฎหมายกฎหมายกฎหมายนิรโทษกรรมอภัยโทษกฎหมายปรองดองกฎหมายล้างมลทินกฎหมายอะไรที่คุณพูดมาเถอะตั้งชื่อมา
ค่ะ
ตั้งชื่อมา ทั้งหมด คือพูดเรื่องแก้ปัญหาส่วนบนทั้งนั้น
ค่ะ
จะติดคุกติดตารางข้อหาต่างๆอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนอยู่ในคตสอยู่ในปปชอยู่ในอัยการอยู่ในศาลชั้นต้นอยู่ในศาลอุทธรณ์อยู่ในศาลฎีกาถูกยึดทรัพย์แล้วไม่ยึดทรัพย์แล้วอ้าว เยอะแยะมากมายทั้งประเทศเต็มประเทศแหละ
ทั้งหมด
พูดเรื่องปัญหาปรองจะพูดกันแก้ปัญหาส่วนนี้
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าแก้อย่างนี้ไม่เป็นธรรมต้องพิสูจน์ถูกผิดก่อนต้องเอาเข้าคุกเข้าตารางก่อนไอ้ส่วนผิดก็ผิดไอ้ส่วนถูกก็ถูกไม่ใช่ได้รู้ต่อจากนั้นจะว่าอภัยค่อยว่าทีหลังมันต้องรู้จักรับผิดชอบก่อนต้องรู้จักรับสารภาพก่อนต้องอะไรต่าง
ค่ะ ต้องสู้กันในศาล ค่ะ
ผมว่าถ้าปรองดองอย่างนั้นมีปัญหา
ใช่ มีปัญหาอยู่
ทำไม ไม่ปรองดองแนวใหม่ล่ะครับ
แนวไหนดีคะ
ปัญหาของประชาชนเต็มประเทศ เรื่องราวที่จะต้องแก้ไขปัญหามีอยู่เต็มประเทศ
ค่ะ
และต้องรีบแก้ปัญหาก็เต็มประเทศสามเหลี่ยมทั้งหลายเหล่านั้นคือมวลชนคือผู้คนที่มีปัญหาทั้งหลาย เห็นไหมครับอยู่ในระดับในแนวนั้นคือปัญหาเล็กๆผมตัวอย่างผมสมมติตัวอย่างให้เห็นเป็นอยู่ที่ในระดับปัญหาต่างๆ
ค่ะ ที่สามเหลี่ยมที่เตี้ยกว่าเล็กกว่าก็เป็นปัญหาที่เล็กกว่า
เล็กที่มากมายเป็นแสนเรื่อง
อืม ค่ะ
รวมกันแล้วคนเหล่านั้นก็ไขว้กันไปไขว้กันมาสลับกันไปสลับกันมา
ใช่ ก็จะมีปัญหาที่เหมือนกัน
บางคน ก็ไปอยู่ในสามเหลี่ยมเหลือง
จ้ะ
บางคนไปอยู่ในสามเหลี่ยมเหลือง
ค่ะ
ผมไม่ต้องบอกนะว่ากลุ่มไหน
ค่ะ
บางคนไปอยู่สามเหลี่ยมสีน้ำเงิน
ค่ะ
ไม่ต้องบอกนะ
ก็ไม่ต้องบอกเหมือนกัน
ว่าสามเหลี่ยมสีน้ำเงินคือพวกไหนบ้าง
ค่ะ
แต่มันไม่มีสีแดงมาเขียนวันนี้ปากกาแดงที่นี่อัตคัดขาดแคลน
ไม่มี ค่ะ
บางคนก็ไปอยู่ในปัญหาสามเหลี่ยมแดง
ค่ะ สงสัยเที่ยวหน้าคุณการุณต้องนำมาเองแล้วล่ะ
บางคนอยู่ในสามเหลี่ยมสีชมพูบางคนอยู่ในสามเหลี่ยมสีเขียวบางคนอยู่สามเหลี่ยมสีม่วงบางคนอยู่สาม108จิปาถะ
สารพัดสีสารพัดปัญหา
ใช่ไหมแต่ละคนเหล่านั้นล้วนมีปัญหาพื้นฐานเหมือนกันไหม
ค่ะ เหมือน
ซื้อน้ำมันลิตรละ45 บาทเหมือนกันไหม
เหมือนค่ะ
ซื้อแก๊สลิตรละ13 บาท14 บาทเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
กำลังแก๊สกำลังจะขึ้นเป็นลิตร15 บาท16 บาท18 บาทเหมือนกันไหมถ้าเจอ
เหมือนกัน
ซื้อของแพงเหมือนกันไหม รถคันแรก
ได้ประโยชน์
จ่ายภาษีไปคนได้ก็ได้
อ๋อเราจ่ายภาษีเหมือนกัน
เราจ่ายภาษีไปต้องไปเคลียร์ภาษีให้กับพวกรถคันแรกไหม
ต้อง
เจอ ข้าวเปลือกจำนำราคาข้าวเปลือกเสร็จปรากฏข้าวขายไม่ออก เพราะราคามันแพง
ค่ะแพงเกินไป
ส่งออกนอกประเทศไม่ได้ก็เก็บไว้จนเน่าเก็บไว้จนเหม็นสุดท้ายไอ้ข้าวนี้ก็ถูกโกงโกงมาตั้งแต่ชั้นล่าง
มีโดนเผาไปบ้าง
โกงมาตั้งแต่การเข้าชื่อโกงมาตั้งแต่การลงทะเบียนชาวนาโกงมาตั้งแต่กิโลนะโกงมาตั้งแต่บัญชีเถื่อน
ค่ะ ความชื้น
ภาษีเถื่อนออกบัญชีเถื่อน ชาวนาเถื่อนนะชาวนาที่ได้
ข้าวปลอม
ไม่ปลอม
สารพัด
<laughs> ชาวนาลมข้าวลม
ค่ะ
ไอ้ข้าวจริงน่ะ
เออ
100 กิโล100 เกวียนแต่ว่าบวกลมอีก100เกวียนเป็น200เกวียน
เกวียน ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
เป็น200 เกวียนไอ้ลม100เกวียนเนี่ยนะครับก็ โกงไป
ค่ะก็เขาเอาไป
พอข้าวนั้นเอามาเข้าโกดัง โกงโกดังอีก
ค่ะ
นะโกดังไหนจะเข้าเช่าโกดังไหนจะไม่เช่าจะจ้างโกดังไหนเช่าจะจ้างโกดังไหนไม่เช่าเก็บค่าตรงอีก
ค่ะ
ค่าเช่าแทนที่จะจ่ายกระสอบละ3 บาท เป็นกระสอบละ5 บาท
เป็นยังไงค่ะ
2 บาทนั้นเอาใส่กระเป๋า3 บาทจ่ายค่าเช่า
ค่ะ
ถ้า โกดังไหนให้โกดังไหนยอมโกดังไหนจ่ายมากก็ให้ไป
ก็ได้ไป อืม
โกงตั้งแต่โกดังโกงตั้งแต่การเช่าเช่าเสร็จข้าวนั้นปล่อยให้เสียปล่อยให้เน่าแล้ว
ค่ะ